ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งซุ้มแมลงวันลายนะครับ เป็นอันเอามุ้งกางไว้นะครับ มาเบิ่งตอนนี้มันก็ฟักออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวแมลงวันลายเนาะ บ่แม่นคือ บ่คือแมลงวันบ้านนะครับ นี่ครับ เห็นบ่นะครับ นี่ครับ ตัวแมลงวันลาย มันเป็นหนอน เป็นหนอนแนวนี้เนาะ นี่ครับ ตอนนี้มันเข้าดักแด้แล้ว เดี๋ยวก็ฟักเป็นตัวออกมานะครับ เดี๋ยวก็เป็นตัวออกมา อันนี้ก็เฮ็ดไว้ทะเลาะไข่มันครับ แล้วพอมันฟักออกมาแล้วนะครับ ไปเอาเศษอาหารคลุกกับกากน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวให้เขามาวางไข่ไว้ในช่องไม้นี่ครับ เราก็เอาไข่มันไปเลี้ยง ไข่มันไปเลี้ยงเป็นโตหนอนนะครับ แล้วก็เอาหนอนไปให้ไก่ ให้ปลากิน ให้กบกินนะครับ เป็นโปรตีนสูงนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ในการให้อาหารนะครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งค่อยมาติดตามกันเบิ่งอีกนะครับ ประธานได้ไข่มันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฟักออกมาได้คงก็เห็นสองตัวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ